คล้ายค่าย โยเซฟ เดินหน้าเรา
ชมกันต่อครับ
ชวนชมชวนดม
อ๋อ นี่มันติดมาอย่างนี้เลยเหรอ
แหมตอกไว้ไงไม่ได้ถอด
บอ อ๋อ มันเป็นน็อตดำยาวล็อก ตัวนี้เขาเรียกเฟืองอะไรพี่ เนี่ย เขาเรียกเฟืองอะไร
รู้
เฟืองจำปา
เหรอ
ครับ ถ้าแมคโครนะ
อืม
เรียกว่าเฟืองจำปาครับ ใส่น้ำมันไปแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าจะรั่วตรงไหนอีกครับ <laughs>
แสดงว่าตอนนั้นน้ำมันมันขาดด้วย
โอ้ยนิดเดียวเองเนาะ
หมุนตามนะเอ้า
ล็อกไงอยู่ล่ะ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะพี่เนาะ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย อ้าว หมุนออกแค่ไหน
เนาะ
มันก็หมุนง่ายแท้ ไม่หมุนง่ายแท้
ง่ายมันแค่มันบังคับลูกปืนมันหมุนไม่ได้นั่น
อืม เสียงโทรศัพท์ใคร
โอ้
โอ้ รำคาญยัง
รำคาญหมาอ่ะ รู้เลยเวลาใครจะออกเนี่ย
อืม
นายนายใหญ่จะออกเนี่ยเห่าลั่นบ้านแล้ว
ตา เอาตามยายแน่นอนเลย ก็เปเปที่ กลั้นละวะ ไอ้เล่า เหงื่อออกแรงเถอะวะ
อ้าวเสียงโทรศัพท์ใคร
ในกาปลุกแน่นอนเลย
อ้าว ของใคร
ไอ้เล่าเองแน่นอนเลยนี่
ไหนโทรศัพท์ผมไว้อยู่กับรถพิชู
มันก็อันก็ไอ้นอนนะ
พี่เปิดร้านซ่อมรถไถไหม ผมว่ามันง่ายเลย ดูไปแล้ว
ง่าย
ซ่อมรถไถฟอร์ด
ซ่อมเองช่างทำฟอร์ดเจ๊งหมด
เฮ้ย แล้วน้ำมันมันหยดมาจากไหนน่ะ ฮะ น้ำมันหยดมาจากไหน
มันไร นี่มันออกมาจากในนี้
อันนี้ไง
ที่มันอยู่ค้างอยู่ในนี้นะ
อ๋อ
เข้ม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 
เคม
thank you นี่รู้เลยมันถือรอเลยไหม
เก่งเนาะ เฟื่องนี้มันของแท้หรือเปล่าวะเหมือน เปลี่ยนมาใหม่วะ
ไม่รู้เหมือนกันแพ้หรือเปล่า บนล่าง
อากาศร้อนมากเลยครับพี่น้องเอ้ย
มันจะตกนะ
ลมลมร้อน
ยอด
พี่ตัวนี้ตัดออกได้ไหม
ฮะ
เกลียวนี้ตัด
ตัดทำไมอ่ะ
มันตั้งไม่ได้ไง มันชนก่อน ถ้าตั้งเข้าอ่ะ ตัดออกได้ไหม
ใช่ชนเหรอ
ชน ชน
ไม่ข้างในมันมีแต่ขี้ดินหรือเปล่าในนี้ลองแหวกออกดูดิ
ไม่เดี๋ยวเราลองล้างดูดิ มันชนแล้วมันตั้งใหม่ไม่ได้มันต้องตั้งใหม่นิดนึงถึงจะได้ เอาพี่ไขควง นี่ไขควง อืม
อัดเข้าไหมเนี่ยจระบี
หืม ไม่รู้เฮ้ย
ลองอัดดูไหม
ยืมหน่อยดิ ทงเอากระบอกอามาหน่อยดิ <coughs> ฮะ เฮ้ยของซูเปอร์เกตก็มีเดี๋ยวอยู่ไหนอะ ฮะ อยู่หลังรถหรือเปล่า
ใช่จะเดิม
อืม นี่ไม่ขาด ข้างในเนี่ยมันรูมันลึก
อะ
โอ้โห ใช่จาระบีเองไหมนนท์สีเนี้ย
พอแล้วมั้ง
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
นี่แหละ
ไม่ผมใส่สีไอเทรนเลย
เอาแล้วมาไงถึงเจอไง
มันแต่มันติดอยู่อันเก่าในโหลด
ออกอยู่ครับจาระบี
ลงแบบนี้นี่
เป็นไร
ดูเหมือนจะไม่รอดเลย
อันนี้อันล่างก็หันได้ทางเดียว
ฮะ
อันล่างนี่ก็หันได้ทางเดียว
ไม่ว่าหัน
ถ้าหันผิดปุ๊บมันจะเกยกัน
ทำไมว่าหันได้ทางเดียว
มันจะเหลือบ เนี่ยแป้นเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็หมุนปุ๊บมันเหลือบเลย
อ๋อ เออมันหันได้ทางเดียวมันบังคับเลยเนาะ
ใช่ หันได้ท่าเดียว
อืม
แล้วมีแค่ท่าเดียวเนี่ยมีเว้าใช่ไหม
อืม
นอดนอด
ไม่ซับซ้อนครับ แต่ผมว่าสลักมันเล็กไปหน่อยเนาะพี่เนาะ
ฮะ
เล็กไปหน่อยเนาะเนี่ย น่าจะทำให้มันใหญ่หน่อย โอ้ รถดำนี่ ขนหินไปไหน
โอ้ โอ้มีเบรกด้วยล้อลากเลยอ่ะ โอ้
ซิ่งแน่นอนเลย
เฮ้ยเราจะจะทำน็อตขาดนะเว้ย
เดี๋ยวไขที่หลังก็ได้ไขข้างล่างก่อน
นนท์ ไม่มัน เยี่ยมกระบอกหน่อย เดี๋ยวดูก่อน ซุปเปอร์เกตมันจะมีนะ เอ้า อะไรขโมยไปใส่วะ กระบอกหาย บอกซุปเปอร์เกตหายไปไหนวะ อะไรพี่
ก็ไม่มีอะไรหรอก
เอาไปซื้อปะ
มันมีไอ้นี่นะมันมีลูกศร
ใส่ไปไหน โตโยต้า
มอไซค์มีสองคันเลย
นู่นเนาะ เอาสระ
ได้สองคันเลย
ขี่ไปเอาอยู่สระ เดินไปเอาไหม โอ้พี่มันไม่มีซีนซีนป่ะ ไม่พี่เก่ง
นี่ไง
ไหน
นี่
โอลิงอะ
ครับ
อ๋อ อันเดียวเองนะ โอ้
ข้องใจนะมันมีลูกศรเนี่ย
หืม
เนี่ยลูกศรเนี่ย
ทำไมอะ
ทำไว้ทำไม
ลูกศรเนี่ย
อือฮึ
ก็มันทำไว้ เออทำไว้ทำไมวะ เนี่ยลูกศรเนี่ยมันทำไว้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อ่า
มันมีตัวนี้ด้วยหรือเปล่า
นี่
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่ เห็นบ่
นี่
เห็นบ่พี่
บอก <laughs> นี่รอยแตกเหมือนเดิม <laughs> สอนหันขึ้นไงแค่นี้ไงตัวหนังสือมันก็หงายขึ้นเหมือนกันไงเห็นป่ะ เนี่ยอ่าเนี่ยต่างแล้วแมปแมป เนี่ย
ใช่ ลูกศรนี้ต้องอยู่ข้างบนตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ เวลาเติมก็น็อต
อ่าอันนี้เติมมันก็อยู่อย่างนี้เนี่ย
เนี่ยระดับนี่
เติมนี้เติมไปครึ่งเดียวใช่ไหม
ไป ครับ
มันไหลออกเนี่ย
น็อตล่ะน็อตตัวเล็ก มันไม่ถึงมันหรอก
ตัวไหนแปลงมาพี่
ไม่น็อตไม่ใช่น็อตมัน
เหรอ
อันนี้เป็นหกเหลี่ยม หรือว่าอันมันต้องมีสักอย่างที่ไม่ใช่ของมันอะ
อ๋อ
เอาเอาด้ามตัวทีดีกว่า อันนี้ไป นี่ นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็เอาไอ้นั่น
รถเราซื้อมาเราก็ต้องเช็คครับ
โอ้โหเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ
เพราะว่ามาจากเขาเขา
เออ
บางทีเขาไม่ได้เช็คครับ ดูอะน่าจะไม่ได้เช็ค <laughs> น้ำมันเฟืองไม่มีเลย
ข้างล่างมันน่าต้องใช้สายอ่ะ
โอ้ ขับเอาขับเอาเลยอ่ะเปิด โอ้โชว์ใหญ่เลยวันนั้น
ดีนะเนี่ยเนี่ยถ้าถ้าไม่เช็คเนี่ยพังแน่นอนเลยนะพี่
จับ
กี่วัน
ดันนั่นไงดัน ดันมันนี่เออ
ถ้าดันไปอีกสักสามสี่วันนี่
เดือนหนึ่งอะ
ไปเลยเดี๋ยว
พี่มิมก็ยังบอกโอ้ยไม่มีเสียงหอนเลยเลยอะไปเร็ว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 
อืม อืมโอ้เงียบดีแท้
แล้วหลังจากเนี้ยนะ
เอาล้อฝั่งนู้นมันหมุนเลยวะ
ลอย
หมุนไหม
ลอยอยู่เนี่ย ไม่หมุนมากหมุนแต่ดอกจอกไง เสียงดอกจอกมันหมุนมากอกอกเนี่ย ที่เหลือก็พวกนี้ก็จะเป็นน็อตล้อทับ
อืม เรียบร้อยครับ อือ
หมุนทั้งเพลาเลยนี่หว่า
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันมันปลดดี มันปลดสองล้อสี่ล้อไว้ ถ้าดึงขึ้นอ่ะหมุนไม่ไปหรอกใช่ไหม
เราต้องกดว่างไม่ได้อะ
หืม
กดเป็นว่างอ่ะ
ก็นี่ปลด
อ๋อเป็นเกียร์ว่างอยู่นะ
ไม่ได้ดึง ครับไม่ได้ดึงขึ้น
แสดงว่าเพลาหมุนด้วยนะอย่างนั้นอ่ะเพลาหมุนทั้งเส้นนะ
อืมตาตา
ถ้าไม่เกียร์ว่างมันสตาร์ทไม่ได้ไง เกียร์ต้องว่าง
ตอนนี้อันนี้เอ็นมันนี่
นี่ถอดนี่ไปตัดก่อน
ต้องถอดตรงนี้
นี่ ตัวนี้ถอดได้
ถอด
เนี่ย ถอดได้
ถอดไง
นี่จับตรงนี้แล้วก็บนตรงนี้
งั้นแน่หมุนแล้วตีอยู่ในนี่แล้วไม่ใหญ่ออก
เฮ้ ไม่ออกยังไง
เอ้ากระถามว่าเราอ่ะสอนสองคนอ่ะ
อ
มันไม่ออีอกเหมือนเหมือนอันนี้อันนี้มันคนละเนื้ออันนี้ ต้องจับอันนี้แล้วก็ไขอันนี้ เนี่ยถ้าจับอันนี้ไขนี้ไม่ออกเลย
จับนี้ไข่นี้
เอออันนี้มันเป็นน็อตตั้งที่มันเป็นเกลียวแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยอีกชั้นหนึ่ง
ออกดิพี่
มันเป็นสองชั้นเลย
พี่ต้องเอาตัวนั้นมารัดอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็หมุน ดูฝั่งนั้นหน่อย ตัวนี้มันเสียบเข้าตัวนี้ดิ
ก็ใช่ไงมันมันก็คือมันก็เป็นแบบเนี้ย
เกลียวอ่ะ ครับ
ต้องรัดไปก่อน หมุนไม่สุดเลยนะ ยกขึ้นเด็กไปก้มลงทำไม <laughs> เออ น็อตล้อมันนี่ขันง่ายกว่ารถกระบะอีก
เนี่ย
เออไขยกหน่อยเดียวหลุด
หลุดเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ไม่ออกแรงเลยเก็บเก็บ
ดีนะขับไปไม่หลุด ถ้าตัดออกมัน มันได้เลยพี่ ตัดออกมันก็ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เราจะเอาให้ถ้าเอาให้หน้าถางไง
ฮะ ฮะ
เนี่ยมันสุดแล้วผมก็หมุนจนสุดแล้วบอกมันได้เหรอ
ถ้าถ้าเราตัดอีก มันก็หมุนมาชนนี่คือเก่าเนาะ
เออก็นั่นแหละมันชนแล้วมันสุดแล้ว
ใช่ไหม มันก็ไม่ได้ด้วย
แต่ตอนแรกมันยังไม่สุดขนาดนั้นเด็ก ผมหมุนเล่นหมุนไปหมุนมามันเลยเข้าไปลึกอีกหน่อยนึงเนี่ย
เออไม่ได้หรอก
หน้ามันจะบานออก
คือ
ถ้าอันนี้ออกปุ๊บหน้ามันจะหุบมาอย่างเงี้ยเนี่ย
คือมันต้องต้องการให้มันเข้าเข้ามานี่อีกเนี่ย มันเอ้ยเข้าได้เลยพี่เข้าได้เพราะว่า ตรงนี้ไม่ไม่มีเกลียวมันเว้นมาประมาณนี้นี่ถ้าเราตัดออกประมาณนี้ได้อยู่
เนี่ยมันยังเหลืออีกเห็นไหมเนี่ย
นั่นแหละ
ก็พอดีมันนั่นแหละ
คือต้องการให้มันเข้ามานี่อีก
ก็เนี่ยก็หมุนมันก็เข้าแล้ว
นู่นเขาอีก
ตอนเดี๋ยวมันก็สุดแล้ว
หมุนดูอะ ตอนนี้ล้อมันยังไปอย่างนี้ไง
อืม
ล้ออะมันไปอย่างนี้ไง
อืม
คือเราต้องการเอาตัวนี้เข้าให้ล้อมันเบะออก ที่มันถางก็คือว่าลูกหมากมันมันเล่นตัวได้นิดนึงไง มันก็เลยต้องเอาเข้าอีก
ตัวล่าง ตัวล่างไงวะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ขายตัวนี้ก่อน